สูงเลยดิสูง
เออ ปาดเอามาเทียละครึ่งกะละมัง ลูกพับ
จากคุณแม่แอนกับคุณแม่วันนะคะขอบพระคุณครับ ต้องตามพ่อเนี่ย
เฮ้ เฮ้เฮ้
เดินนี่เดิน
เฮ้ เฮ้
เดินที่เดี๋ยวพี่ดาวนะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ไปไป สวัสดีค่ะ
นั่งลง
สวัสดี
นั่งลงนั่งลง
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อุ้ย เปิด แม่นยอง แม่นหยัง
นี่นี่กินหัวปวดเนาะ
โอ้
เฮ้ย
นางคือแท้
เข้าไปดิสูงสูงกันสูง
เออเออกินหัวพ่อได้ปะ
ไม่ต้องมาจับหัวเลยมาเอาสูงเลยดิสูง
เออ ปาดเอามาเทียละครึ่งกะละมัง ลูกพับ
จากคุณแม่แอนกับคุณแม่วันนะคะขอบพระคุณครับ
ชอบมาก เฮ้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 เอาพามิ่งทำดิ
ตึมตึมหัว
บอกให้นั่งลง
เอ้ ย
นั่งลง นั่งลง
ลงก่อน
นั่งลง
นั่งลง นั่ง
เออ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 
อย่ามาทับไป
ป้า ป้า อย่างล่ะ
ดิ นั่งลง
โอ้
ลง
มุมน่ารักของผมก็มีนะครับ
ใช้ไหนรักมึงไหน
โมเมนต์อ่อนโมเมนต์น่ารักของผมก็มีนะครับผม เป็นอ่ะ
แซ่บปะแซ่บปะ แซ่บปะ แซ่บแซ่บ
<laughs>
เต็มหู
เออ
แซ่บปะ
อ่ะถามกันเบิ้ง
อร่อยไหมครับเอออร่อยก็บอกว่าอร่อยสิ
อ่าขอบคุณคุณแม่ก่อนครับ ลูกครับ
ขอบคุณมากกันแล้วขอบคุณครับก่อนครับก่อนครับ ขอบคุณครับไม่ลุกไม่ลุกนั่งลง
อืม เออนั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
<laughs> โอ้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 
นั่งลง
ลุ้น
นั่งลง
ลุ้นอยู่ตลอดเวลาเอา
นั่งนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง เฮ้ยเชือกหายไปใจเย็น
นั่น เอามัดวะมัดวะ
มาที่ไหน
มัดมัดโซ่ก่อน โอ้ยเบิดแต่แท้ละเอาเร็ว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  เออเอา ปาด นั่งบ่ได้กินเทละชิ้นเด้อ เฮ้ เฮ้ตะละแลกแตกชึงแตกชึงแตกชึง ไปไปซ้อมเดินพาเหรดกับพี่ดาวไป ไปไปไปจุงหูจับหูไปเลย
ไป
เออมามามาเออนั่นละนั่นละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปหาเฮียนะคะ
เร็ว มา มา
นั่นตกแล้ว
เร็วมามามา
เออไปไป ไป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 หาเฮีย เฮ้
เร็วคุณต้องตามพ่อเนี่ย
เฮ้ เฮ้เฮ้
เดินนี่เดิน
เฮ้ เฮ้
เดินที่เดี๋ยวพี่ดาวนะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ไปไป ไปบ่เอา
เอาพ่อเอาตามพ่อก่อนก่อนขาก่อน
เอา เออ
ขา
พี่
ตบจ่อย เอา ดีดี อุ้ย
เอาไปให้แม่กินน้ำไป ไป
อันนี้ลืมที่นี่
ไปไปเอาไปฝากแม่ไปลูกไป
มามามาเลยไปไป
ไปถือเอาถือเอา
เก็บมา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 มามาเก็บมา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 เร็ว
ยางน้ำกลนเจ้าไปเร็ว ไปเร็วยายยาย ลาซอยบ่ครับ ทำมิ่งซอยบ่ครับ ซอยหดน้ำต้นกล้วย ต้นไผ่ เพื่อนนะ ไป
ฮะมา
โบ
โอ้ยมามามา
ย
มา
โอ้อภิแชง เป่าอีหยังเป่าจังสัน ไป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 
ไอ้เถอะ
ฮะ อีหยังเกาะ
ต้องเก็บหอยเถอะ มามามา
แล้วก็สิมีบ่งเก็บตัวเนาะ ไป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  ถือกะละมังไปเดี๋ยวนั่งยางตาม ไปเลย
มามา มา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 บัว บัว มา
มาเถิน เออรอมารอมารอมาอืออือ
เดี๋ยวไป มา
เอาไปให้แม่กินน้ำแน่
เดี๋ยว
ไปใส่ปากให้แม่นะจะคำสองคำแน่ เดี๋ยวไปเอาไปแล้วไปปาดมาให้กินไหม อ่ะขอบคุณค่าก่อน
ครับก่อนค่ะ ดัง
เอาแย่งกันละบัดนี้
ครับก่อนลูกครับก่อนครับ
ยังเหลืออยู่ลูกเดี๋ยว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 สิไปปาดมาให้กินอีก
ครับครับ ครับรอดิครับ ครับ
ไปล้างมาให้กินอีก
ครับ ครับก่อนครับ ครับ ครับ
นี่เป็นได ชัดดีบ่
ครับก่อน ครับอ่ะ ว้าวว้าวเอาไหมเอาไหม ครับต่ำครับ
กอดคอ กอดข้อไว้กอดข้อไว้
ครับไปดี ครับก่อนครับ ครับ ครับเออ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 ครับก่อนครับ
แล้วโลดละ
ครับ โอ้ยดิ มาดิ
อืม บ่กินก็ได้ว่าซั่น
ไม่กินกันแล้วเจ๊
เออ
เร็วได้หรอ
บ่กินก็ได้
ไม่กินกันแล้ว
ทำเหมือนคนขี้เกียจนะลูกไม่เอา ทำดีๆ
เอาเอา เข้าไปดีครับก่อน เข้าไปรอเข้าไปรอ ไม่เอาเข้าไปรอ
อ่อนๆ เซยตุ๋ย
ครับไปรอ ครับไปรอครับ ครับ ไม่ต้องมาดึงข้อดอกไม่ต้องมาดึงข้อมือไม่เสียว
นี่ รักนะจุ๊บจุ๊บมิ่งวะนี่
เออเออ
นี่
ครับโอ้โห ครับไปยึดครับเร็วครับ
เพื่อน
ดี ดี
<laughs> จะพ่อจะพ่อ เอาเออเหลืออยู่ชิ้นเดียวแม่นวะเหลืออยู่ชิ้นนึงเจ้าสั่งให้นั่งเบิ่งเอา
นั่งก่อนนั่ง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 ลง นั่งลงนั่งนั่ง ไม่ได้กินแล้ว แม่ไม่กินกันเลยแบบนี้นะ
<laughs> โอ้จังว่ากินนี่ยังนอตั้ง
ถอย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 ไปเล่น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 
กินนี่ยังแน่ตั้งแต่ตื่นขึ้น อิ่มตัว บอกยังบอกเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดอิ่มแล้วเพิ่นว่า
ครับครับ
เฮ้ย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 
ไปไปกลับบ้านไปไปไปแล้วไป
พอแล้ว
มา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 
เอาล่อไปผูกได้บ่บัดที่นี่ มาทางพี่
ไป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 
หันหน้ามาทางพี่
ไป
ไปหาแม่ไปหาแม่
นี่มามามา มากลับบ้านไป มามา มาแม่ไปไปไหน ไม่อยากเข้าบ้านเลย
เออเสียแท้เจ้า
มามา มามา
หูอยู่ว่าสิล่อไปอันไปผูกมิ่งวะ
ไปลูกไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาแม่ไปหาแม่หาแม่
ไปก่อนถอย
มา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 
ไป
เอาวิตามินซีล่อมาเร็วเร็ว มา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 
เออเออไปลูกไปเออไป
เอ ออาจับหูนะวะ
ไปไปไปมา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  มา มา
ไปไปไปหาตาเร็ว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  ไปช่วยตาทำความสะอาดหน่อยเร็ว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 ไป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  เออรอไปรอไปรอไป อีหยังสิตัวไงอันซ้ำเด็กหน่อยเนาะ <laughs> เฮ้ย ซอยครับซอยครับ
ไปเดี๋ยวมามามานี่ ไปเลย ว่านเลย
งอนงอนงอน
ว่านเลยไม่ให้ซอยหลายของว่านเลยตัว
ไปอีกแล้ว
พอไป
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว คือกองหน่อยแต่พ่อ เอากองดินลาไปทั้งได้เบิดนี่ มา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 
ไปลูกไปไปไป
พอแล้ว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 
ครับก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยค่ะ
ไปไป ไป
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่นะคะ
ไป ครับก่อนครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ